ว้าวว้าวว้าว timing ผมโคตรดีเลยท่านผู้ชมเก็บปืนเสร็จผมบวกเลยครับ เอ้ยเพื่อนเราเขาไม่รู้จริงเหรอครับเนี่ยว่าศัตรูอยู่ข้างบน โอ้โห โอ้เพื่อน เอ็งทำผมงงเลยนะครับเนี่ย อ้าวก็มาดิเพื่อน ความแม่นผมมีเสมออยู่แล้วครับถ้าอยากจะวัดอะ ไม่ง่ายว่ะเพื่อน What? What? No, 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 no. โอ้โห อะไรครับเนี่ยท่านผู้ชม โอเคผมเจอแล้วครับหนึ่งคนโอ้ยทำไมมันยิงเผ็ดเดือดเผ็ดมันอย่างนี้ครับเนี่ยขึ้นไปเราจะตายปะวะ โอ้ไม่นะเพื่อนเอ็งลัดคิวผมมาเพื่อน ข้างหลังครับ หลังเราลงไปคนหนึ่งแล้วนะ แล้วยังไงครับแล้วยังไง ผมว่าอีกเกี่ยวเขาก็น่าจะตายแล้วแหละ เรียบร้อยสวยพี่สวย อ๋อ เอ เอฟ เค นี่เอง โอเคหมดตี้ครับ เดือดเกินว่ะเพื่อน อ่าโอเคผมยังได้คิวว่ะ <laughs> นึกว่าจะไม่ได้เสียแล้วเอ้ยเจ๋งเจ๋งเจ๋งดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียว
Safe zone. Enemy dropping into the A O. Allied U A V overhead. Fire sale is active. Buy station costs are adjusted.
อย่าไปทางนั้นเพื่อนผมจะเอาคิวครับเองจะให้คนอื่นคิวไม่ได้นะครับสหาย น็อกไปก่อนครับ ชุบชุบ โอ้ผมเล่นตรงนี้ไม่ได้ว่ะท่านผู้ชม สวยเลยเพื่อน รู้เรื่องไปดิเพื่อน โฮ้สักเสือเพ่นดิท่านผู้ชมรออะไรล่ะครับ อยู่กันพร้อมขนาดนั้นผมไม่เดินไปให้เขายิงอย่างแน่นอนครับ โอ้ เออเหมือนผมได้ยินเสียงเท้าเพิ่มว่ะท่านผู้ชม หมดยังวะเนี่ย
You've got gas moving in. Enemy soldier nearby.
timing ผมโคตรดีเลยว่ะเฮ้ย
Enemy precision airstrike. Stay alert.
ไอ้ยาไม่น่าเลยครับ
Five. Primary attack.
कितने गया मैं?
Let's make this quick.
Under fire. What happened to good old
Squad member is redeployed.
Under heavy fire here.
Hostile dropping into the area.
โอ้ผมเกือบซวยแล้วท่านผู้ชม
Under fire.
अरे।
Reinforcements are on the way.
ใจเย็นไว้ก่อนครับ
Revenge complete. Enemy U A V active. Gas is closing in.
โอ้โห ดวงโคตรดีเลยครับ ตกมาพร้อมกันแต่เขาหาผมไม่เจอ
One of your allies is back in the game.
โอ้ย ผมอดได้คิวเฉยเลยว่ะ ไม่รู้ครับว่าใครช่วยยิงแต่ขอบคุณมากครับที่ช่วยผมยิง คิดว่าจะหลุดพ้นอย่างนั้นเหรอครับ โอ้โห ท่านผู้ชม ผมขึ้นไปเกือบตายเองครับ ดีนะที่เขาเองก็ยิงลม ได้เวลาที่ผมจะแคมป์บ้างแล้วครับ มันถึงเวลาของพี่แล้วไอ้หนม
You've made it to the top ten.
มาดิ อยู่ไหนอีกครับ โอ้โห แม่นแท้ว่ะเฮ้ย แม่นนักใช่ไหม สวยพี่สวย โอ้โห
All targets
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.